สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูแชมป์ก็จะมาสอนนักเรียนนะครับในเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรงและคำที่มีความหมายโดยนัยนะครับ อ่ะนักเรียนดูพร้อมกันนะลูกคำที่มีความหมายโดยตรงและคำที่มีความหมายโดยนัยนะครับอ่ะเขาก็บอกอยู่แล้วโดยตรงและโดยนัยที่ครูแชมป์เคยบอกไปนะครับก็คือหนึ่งโดยตรงก็คือพูดตรงๆพูดออกมาเลยนะครับส่วนโดยนัยมันจะเป็นคำพูดที่แฝงไว้นะครับคือประมาณว่า เออไปนึกเอาเองให้เราไปนึกเอาเองนะครับพอคราวนี้พอเราไปนึกเอาเองคำมันก็จะ ไม่ได้พูดกันตรงๆแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันเนาะข้อหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ทำผิดแต่ต้องมาเป็นแพะรับบาปเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่มีความหมายโดยนัยคำนี้นะครับก็คือคำว่า แพะรับบาปอ่ะลองลองดู แพะรับบาป อ่ะเราขีดไปแล้วใช่ไหมครับเราก็มาดูอ่าแพะรับบาป แพะ รับบาป ความหมายนะครับแพะรับบาปก็คือผู้เนี่ยผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหา ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาและผู้ที่รับโทษแทนผู้อื่นนะครับ ครูแชมป์เขียนข้างล่างนะ แทนผู้อื่นอ่า เราได้แหละข้อหนึ่งนะครับแพะรับบาป สองพ่อไฟเขียวให้ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วไฟเขียวคือ นี่เลยนะครับไฟเขียวเป็นคำที่มีความหมายโดยนัยเนาะไฟเขียวนะครับ ฉันเปลี่ยนขนาดได้ไหมอ่ะไฟเขียว ไฟเขียวนะครับ ไฟเขียวก็คือการที่เห็นชอบนะครับ อนุมัติ อ่าเห็นชอบอนุมัติ สามข้อสอบวิทยาศาสตร์หินมากข้อนี้คือคำว่า หินนะครับหิน หินนะครับ คำที่เป็นความหมายโดยนัยหมายถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบยากมากเราจะเรียกว่าหินมาก ใช้กับการงานใช้กับข้อสอบนะครับ สี่ลูกเปรียบเสมือนดวงใจของพ่อและแม่ ลูกเปรียบเสมือนดวงใจของพ่อและแม่นะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นคำว่าดวงใจ อ่าดวงใจนะครับ ดวงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของดวงใจก็คืออะไร มีใครมาเอาดวงใจเราไปได้ไหม เออ เอาไปไม่ได้เราก็ตายใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ดวงใจในที่นี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ห้า เขาตั้งใจเรียนและเป็นหนอนหนังสือนะครับ อ่ะ เราลองมาดู เขาตั้งใจเรียนและเป็นหนอนหนังสือ ในที่นี้คืออะไรลูก มันเหมือนเป็น เขาเรียกอะไร เป็นอารมณ์เหมือนสำนวน เป็นเหมือนคำเปรียบเนาะ เออ หนอนหนังสือนะครับ คิดใหม่ หนอนหนังสือ อ่า หนอนหนังสือนะครับ หนอนหนังสือ หนอนหนังสือนะครับ ความหมายก็คือ คนที่เป็นไงลูก คนที่ชอบอ่านหนังสือ อ่า คนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ เขาเรียกว่าหนอนหนังสือเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไป เขามีชีวิตเหมือนนกขมิ้น อ่า เขามีชีวิตเหมือนนกขมิ้น อ่ะ เปลี่ยนสีหน่อย เขามีชีวิตเหมือนนกขมิ้นนะครับ เขามีชีวิตเหมือนนกขมิ้น คราวนี้มันก็จะแบบเป็นคำพูดของคนแต่ก่อนเนาะ นกขมิ้น อารมณ์ประมาณว่าแบบค่ำไหนนอนนั่นน่ะ เออ คนที่แบบค่ำไหนนอนนั่น เขาเรียกว่านกขมิ้นเนาะ น่าจะอิงจากวิถีชีวิตของ ของนกตัวเนี้ยที่แบบว่า <laughs> ไปตรงไหนก็นอนได้ เออ เหมือนนกขมิ้น ค่ำไหนนอนนั่นนะครับ เออ แต่ว่าความหมายจริงๆของเขามันก็คือคนเร่ร่อน เออ คนเร่ร่อน ต่อมาลูก เลิกงานแล้วไม่ต้องสวมหัวโขน อ่า เลิกงานแล้วไม่ต้องสวมหัวโขนนะครับ คำที่เป็นความหมายโดยนัยก็คือคำว่าหัวโขนนะครับ หัวโขน ความหมายก็คืออะไร หัวโขนจริงๆแล้วมันก็คือหน้าที่นะครับ คนเราไม่สามารถใส่หัวโขนได้ตลอดเวลา นักเรียนลูก เพราะว่าอย่างสมมติครูแชมป์ทำงาน หัวโขนของแชมป์ก็คือการเป็นครู เพราะฉะนั้นเนี่ยครูแชมป์ไม่สามารถจะเป็นครูได้ตลอดเวลา แต่เมื่อเราใส่หัวโขนปุ๊บเราเป็นครูทันที เออ เมื่อ เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องวางไว้ วันหยุดพักผ่อนเราก็ไม่ได้เป็นครูใช่ไหมลูก ต่อมาเขาคือมือขวาของท่านรองประธาน อ่ะ มือขวา มือขวานะครับ มือขวา เออ ไม่ใช่ว่าท่านประธานเป็นคนพิการมือขาดนะลูก แต่ว่ามือขวาหมายความว่านะครับ มือขวาเนี่ยหมายความว่าผู้ช่วย อ่า เป็นผู้ช่วยนะครับ เหมือนคนเราวันหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องมีมือขวาคือผู้ช่วย มันจะทำให้การงานของเรามันแบบเสร็จไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมา มินตราเป็นดาวตั้งแต่ยังเด็ก เออ ดาวในที่นี้คือดาวอะไร ดาว โอ้ ดาวนะครับ ดาว คำว่าดาว หมายถึงบุคคลที่มีความเด่นน่ะ เออ บุคคลที่มีความเด่นทางใดทางหนึ่งนะครับ เช่น ครูแชมป์เป็นดาวมหาวิทยาลัย อ่ะ ก็คือแบบเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากตอนเรียนเป็นดาวอ่ะ เหมือนเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้าประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ดาวจะใช้กับผู้หญิง ผู้ของผู้ชายก็จะเป็นเดือนซะมากกว่านะครับ ก็คือใช้ลดหลั่นคำลงมาให้มันมีความเหมาะสมเนาะ แต่ความหมายก็ยังอยู่ในเชิงเดียวกันนะครับ ต่อมาลูก เนยหวานแต่งตัวเปรี้ยวมาก เนยหวานแต่งตัวเปรี้ยวมาก หืม ชื่อเนาะ ก็คงเปรี้ยวจริงๆนะครับ เนยหวาน แต่งตัวเปรี้ยวมาก เออ เปรี้ยวในที่นี้คือเป็นลักษณะการแต่งตัวนะ ไม่ใช่กลิ่นตัวนะลูกนะ เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว อ่ะ เปรี้ยว ความหมายคือแต่งตัวเซ็กซี่ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับการแต่งตัวของผู้หญิงเนาะ แต่งตัวเซ็กซี่ อ่า แต่งตัวเซ็กซี่นะครับ เรื่องที่มีความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ครูแชมป์สรุปได้ตรงนี้ก็คือเป็นความหมายโดยตรงโดยนัยเนี่ย มันก็จะเป็นคำที่พูดแล้วแฝงอะ คือประมาณว่าแบบไม่ ไม่ได้พูดออกไปตรงๆ ไม่ได้บอกออกไปตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ เราก็จะรู้ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกเรื่องนึงนะครับ เราจะไปดูกันอีกเรื่องนึงที่เราทำต่อมาก็คือ อ่ะ เดี๋ยวครูแชมป์เปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นเรื่องของคำไวพจน์นะ คำไวพจน์นะครับ ต่อเลย คำไวพจน์นะครับ จริงๆแล้วคำไวพจน์เนี่ยมันเป็นคำที่อารมณ์ประมาณว่าหนึ่งคำเนี้ยมันมีหลายความ หนึ่งคำนี้ไม่ใช่หลายความหมาย หนึ่งคำนี้มีความหมายเดียวแต่มีหลายคำ เออมันมีหลายคำ มันก็เป็นคำพ้องนั่นแหละนะ เออ พ้องรูปพ้องเสียงที่ครูแชมป์เคยสอนไปนะครับ วันนี้เรามาจัดกันทั้งหมดนะ สี่หมวดหมู่นะครับ มีทั้งดอกไม้ท้องฟ้าดวงจันทร์และภูเขา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราเนี่ยจะทำยังไงกันบ้างกับคำไวยพจน์ของเรานะครับ อ่ะ เราลองมาดูพร้อมกันเนาะ มันก็จะมีคำนะครับ หนึ่งเลย อ่ะ คำว่าอะไรบ้าง เวหา ภูผา บุหงา เดือน นภา ทิคำพร ผกา รัชนีกร จันทรา บุปผา สิงขร อัมพร ภู สศิธร บรรพต และมาลีนะครับ คำเหล่านี้ จริงๆแล้วเราจะเจอกัน ในส่วนของพวกวรรณคดีไทย หรือว่าจะเป็นบทกลอนเสียมากกว่าเนาะ เพราะว่าคำมันมีความหมายค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ มันก็จะยากตรงนี้นิดนึงเนาะ แต่เมื่อเราใช้บ่อยๆนะลูกนะ เราจะชิน เราจะชินไปเลยกับคำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่ะมา ดอกไม้ เราลองมาหาดอกไม้กันก่อน อ่ะคำแรกดอกไม้ คำว่าอะไรลูก มองเห็นยัง อ่ะคำแรก บุปผานะครับ ครูแชมป์ขอลดปากกาลงนิดนึงนะ เพื่อที่ มันจะได้เขียนได้ง่ายขึ้น สอง มีอะไรมั่งลูก บุหงา สาม มาลี ส่วนใหญ่คำคู่กันเนาะ มาลี มาลัย ต่อมาลูก ผกา อ่ะ เราได้และหมวดดอกไม้นะครับ บุปผา บุหงา มาลี ผกา นะครับ ต่อมาหมวดท้องฟ้าลูก หมวดท้องฟ้านะครับ อ่ะ เวหา นะครับ เวหา ต่อมาลูก มีไหมไหน อ่ะ อัมพร ต่อมาลูก นภา ค่อนข้างคุ้นชินอยู่แล้ว เหมือนเรื่องนี้ครูแชมป์สอนไปแล้วด้วย ทิคำพร เหมือนตอนนั้นให้ทำกิจกรรมไป ทิคำพรนะครับ จริงๆมีอีกหลายคำเลย เวหา อัมพร นภา แล้วก็ทิคำพรนะครับ ต่อมาลูก หมวดของดวงจันทร์มั่ง อ่า ดวงจันทร์นะครับ มีอะไรบ้าง ดวงจันทร์นะครับ อ่า มา มองเห็นไหม อ่ะ จันทรา จันทรา นะครับ คำนี้เนาะ ทรา นะครับ ออกเสียงเป็นคำควบกล้ำแท้เลย จันทรา นะครับ ไม่ออกจันซานะลูก จันทรา ต่อมานะครับ คำว่าอะไรอีกลูก สสิธร ใครชื่อสสิธรให้เขาให้จำไว้เลยว่าเขาแปลว่าดวงจันทร์นะครับ ต่อมารัชนีกรนะครับ รัชนีกร เห็นไหมชื่อเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย มีเป็นชื่อคนทั้งนั้น จันทรา สสิธร รัชนีกร และสุดท้ายคำว่า เดือนนะครับ คำว่าเดือนนะเราได้และสี่คำนะครับ ดวงจันทร์ใช่ไหมจันทราศศิธรรัชนีกรและคำว่าเดือนนะครับ ต่อมา ภูเขากันบ้างก็จะเป็นเหล่าคำที่เหลือเลยคำแรกครูแชมป์ขอคำว่า คำว่าอะไร ภูนะครับ ภู ต่อมา สิงขอนเห็นไหมคำ มันจะมีความเข้มแข็งขึ้นแล้วมันจะมีความเหมือนแบบดุดันขึ้นเนาะเหมาะกับผู้ชายใช่ไหมดวงจันทร์เห็นไหมเหมาะกับผู้หญิง พอเป็นเป็นภูเขาปุ๊บดูคำมันแข็งแรงเหมาะกับผู้ชายบรรพตนะครับบรรพตเนาะรอเรือสองตัวออกเสียงเป็นอันนะครับเมื่อเวลารวมกับพยัญชนะตัวหน้าตัวใดก็แล้วแต่มันจะออกเสียงล้อตามตัวนั้นไปเลยนะครับเออ พอรวมกับบอก็จะเป็นบันรวมกับกอก็เป็นกันเนาะคำสุดท้ายนะครับที่เหลือคือคำว่าภูผานะครับภูผาเพราะฉะนั้นถ้าเจอใครชื่อเหล่านี้เนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าชื่อเขาแปลว่า ภูเขานั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดู กันต่อนะครับใน เรื่องการบ้านของเราอ่ามาดูอีกเรื่องหนึ่ง ก็จะเป็นในเรื่องของคำนะครับที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ครูแชมป์เคยบอกว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีคำที่มาจากภาษาต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายคำให้เราเนี่ยได้พบได้เจอนะครับจริงๆเนี่ยคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเนี่ยมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น อังกฤษ อินโดนีเซียนะครับ ลาว กัมพูชานะครับหรือในไทยเราจะเรียกเขมรเนาะเป็นภาษาเขมรนะครับ โอ้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันแต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของภาษาจีนมีญี่ปุ่นด้วยนะเออก็เยอะเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของภาษาจีนเนาะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับโดยเราจะแบ่งหมวดหมู่นะครับเป็นสามอย่างเนาะ เป็นในเรื่องของ สิ่งของเครื่องใช้อาหารนะครับแล้วก็ชื่อผักผลไม้ดอกไม้เนาะเรามาแบ่งกัน อ่ะเรามาดูคำแรกนะครับในหมวดคำแรก คำแรกเอาคำว่าอะไร ตะหลิว เรามีตะหลิวนะครับเห็นไหมข้าวของเครื่องใช้สอง เก้าอี้ คุ้นๆไหมเห็นไหม สาม บ้างก็เรียกว่าบุ้งกี่บ้างก็เรียกปุ้งกี่นะครับก็คือไอ้ที่เขาใช้ไอ้นั่นอะ ตักอะไรนะตักดินตักหินพวกของคนงานก่อสร้างอะนะลูกเออเขาเรียกว่าปุ้งกี่นะครับต่อมา อังโลนะครับ อังโล เห็นไหมได้แล้วสี่คำ ต่อมาชื่ออาหารนะครับ ชื่ออ่ะลืมวงให้เลยลูกเมื่อกี้ เก้าอี้ใช่ไหมแล้วก็มีอังโล ต่อมานะครับ อาหารเห็นไหมคุ้นๆไหมก็จะมีอะไรลูก เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้ง ต่อมาลูก คำว่าอะไร เต้าหู้ยี้อ่า ต่อมาลูก ปอเปี๊ยะ ไม่ป่อเนาะ เปาะ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ อ่า เป็นไง จีนเลย ต่อมาลูก กวยจับ กวยจับ คำนี้ไม่อ่านว่ากวยจับนะลูกนะ มันอ่านว่ากวยจับ กวยจับนะครับ ต่อมา ในหมวดของผักผลไม้ดอกไม้ก็จะเป็นที่เหลือเลยมาเลย อ่ะ กุยช่าย โป๊ยเซียน บ๊วย เก๊กฮวยนะครับ เราก็ได้คำของเราครบแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านล่างลูก ให้เลือกคำนะครับ ที่มาจากภาษาจีน แต่งประโยค เพราะฉะนั้นลูกเอาคำนะครับ สองคำ คำใดก็ได้มาแต่งประโยคให้ครูแชมป์หน่อยนะครับ ด้านล่าง แล้วเราจะได้ดูว่าอ่ะลูกจะสร้างสรรค์คำต่างๆออกมาได้ยังไงนะครับ ในเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งอันงานของเรานะครับ งานของเราอ่ะมีชิ้นนี้ด้วยนะมาดูต่อย้อนกลับมา ย้อนกลับมาในเรื่องของคำไวพจน์นะครับลูกอ่ะเรามาดูต่อนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่หมวด ผู้หญิง ดวงอาทิตย์ เมือง และคำว่าปลานะครับอ่ะเรามาดูพร้อมกันนะครับ เหมือนเดิมเลยคำไวพจน์ที่ครูแชมป์บอกไปเนาะ มันก็คือคำที่แบบหนึ่งอ่า ความหมายอ่ะมันมีอย่างเดียวแต่มันมีหลายคำก็คือมันเป็นคำพ้องอะเนาะอ่ะเรามาดูพร้อมกันนะครับ ผู้หญิงมีคำว่าอะไรบ้างผู้หญิง ผู้หญิงก็จะมีอะไร นงเยาว์อ่านงเยาว์มีอะไรอีกลูก มีอะไร นารี มีอะไรอีกลูก ลองช่วยดูสิ ดารุณี เห็นไหม ชื่อมันก็จะเหมาะกับผู้หญิงจริงๆนะ มันจะมีความหวาน ความแบบ เออ ความเป็นผู้หญิงอะเนาะ กัญญา เพิ่มเติมให้นะลูกนะ ไม่ได้มีแค่พวกนี้นะ เออ เยาวเรศก็ได้นะ เยาวเรศ เยาวมาน อันนี้ครูแชมป์เพิ่มให้เนาะ เยาวมาน กัลยา เห็นไหม มันก็จะมีในเรื่องของคำเนี่ยเยอะไปหมดเลย ต่อมาในเรื่องของดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์เนาะ มีคำว่าอะไรมั่งลูก สุริยา สุริยา สุริยะ สุริยัน ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ต่อมาเห็นไหม สุริยะ ตะวัน ใครชื่อตะวัน เออ ภัสธรใช่ไหม ชื่อตะวันนะ เห็นไหม แปลว่าอะไรลูก แปลว่าพระอาทิตย์นะครับ หรือว่าดวงอาทิตย์ ทินกรก็แปลว่าดวงอาทิตย์นะครับ ขอโทษด้วยเขียนผิด ทินกรนะครับ ต่อมาเมืองลูก เมือง นี่เลยชัดเจนสุด กรุงไกล โอ้ เปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะเห็นชัด มันจะกลืนกันไป ขอสีฟ้านี่ละกัน กรุงไกล ต่อมาลูก ที่ครูแชมป์เคยบอก บุรี อะไรตั้งแต่ที่ลงท้ายด้วยบุรี มันก็คือเมือง เหมือน เหมือนจังหวัดเราเนาะ นนทบุรี สุพรรณบุรี ปราจีนบุรีนะครับ ธานี มีอะไรอีกลูก นคร เห็นไหม ต่อมาหมวดปลานะครับ หมวดปลา มีนา อ่า มีนา สังเกตไหม มีนาคมอย่างเงี้ย สัญลักษณ์ในเดือนก็จะเป็นรูปปลาด้วย วารีชาติ วารีแปลว่าน้ำนะครับ ชาติก็เหมือนอารมณ์เหมือนจะเหมือนชาติกำเนิดก็คืออยู่ในน้ำมาชาติกำเนิดอยู่ในน้ำก็เป็นอะไร เป็นปลานะครับ มัสยา มัสยา อันนี้ก็จะเป็นเคยจะเราจะเคยได้ยินกันกันในส่วนของเช่นวรรณคดีนะ เช่นแบบมัสยาอวตารนะครับ ในในเรื่องของตอนที่พระนารายณ์เนี่ยอวตาร อวตารคือการแบ่งภาคนะครับ คือการแบ่งภาคมาลงมาเกิดบนโลกของพระนารายณ์นะครับ เออ เป็น <coughs> ท่านเกิดเป็นปลา <coughs> เกิดเป็นปลานะครับ ต่อมาคำสุดท้าย มัจฉานะครับ มัจฉา อ่า มัจฉา ก็แปลว่าปลาเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ คำไวพจน์เห็นไหมจริงๆเนี่ยคำไวพจน์เนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะทำยังไงเออก็คือต้องรู้จักการท่องจำการทำแบบฝึกหัดบ่อยๆเราก็จะจำได้นะครับในเรื่องของคำไวพจน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใครมีปัญหาเรื่องงานทำไม่ได้หรืออะไรก็สามารถที่จะทักไลน์ครูแชมป์ส่วนตัว Facebook อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันทำการบ้านในของป .หก ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ